ขายศักดิ์ศรีก็แค่เลี้ยงตัว แต่เมื่อขายจิตสำนึกจะไม่รู้ค่าใครเลย แต่ถ้าคุณมารู้ค่าของตัวเอง ง่ายนิดเดียว มาขายซิมฟิวสิคะ มารับตัวแทน ขายซิมฟิวค่ะ ขายยังไงให้ร่ำให้รวย ขายแบบไม่ต้องขายจิตวิญญาณ แค่คุณมีหัวใจนะคะ รักตัวเองก็เพิ่มเติมในกระเป๋ามีปังปังปุริเย่ตลอดกาล สนใจก็มาเป็นพลเมืองกับเมืองปันสุขแบบ PANOK สิคะ แล้วเราจะพาคุณไปรวยจุกๆ ในสิ้นเดือนนี้นะคะ ยังอยู่ลิขสิทธิ์ 1605 แต่ถ้าพ้นสิ้นเดือนนี้นะ จะหาว่า PANOK ไม่มาบอกไม่ได้นะจ๊ะคะ จะบอกให้ อยากรวยเป็นเจ้าสัวโทรคมนาคม ก็ตัดสินใจซะ อย่าขายจิตวิญญาณ อย่าขายร่าง แต่มาขายซิมเถอะค่ะ